ศาสนาพุทธยังไงก็ต้องเสื่อม เพราะอยู่ในกฎไตรลักษณ์ แต่จะเสื่อมตอนไหนไม่รู้แต่ไงก็ต้องเสื่อม ถ้าไม่เสื่อมคงไม่มีพระพุทธเจ้าหลายพระองค์หรอก ถ้าคนมีปัญญาเนี่ยเขาจะไม่มองตรงนั้น เขาจะมองว่าเมื่อเขารู้ว่าธรรมะมีประโยชน์ขนาดนี้ทำไมไม่รีบปฏิบัติไม่รีบขวนขวายหาอย่างเงี้ย ทุกวันนี้มีหลายคนที่มาออกมาปกป้องศาสนาแต่ปกป้องหาแต่ความขัดแย้งขึ้นมาคำว่าปกป้องนั้นมันดี แต่ว่าหลักการน่ะมันผิดการกระทำ เพราะศาสนาพุทธไม่ได้สร้างความขัดแย้งไม่ใช่เอาคำพูดมาเสียดแทงกัน มาทำลายกัน ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นศาสนาที่มีเมตตาธรรมมาก มีน้ำใจมาก
หลวงตามันอย่างนี้ไหมครับว่าในสังคมโลกในมนุษย์โลกมันอยู่ด้วยภาษาบัญญัติด้วยกิเลสกิเลสมันมีความไม่รู้ความหลงมันเลยมีความขัดแย้งที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ขัดแย้งก็คือว่า มันเป็นเรื่องของจิตเป็นนามธรรมที่สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือเปล่าฮะจิตเนี่ยมันไม่ขัดแย้งคุณธรรมเนี่ยไม่ขัดแย้งแต่ว่าในภาษาของโลกซึ่งมันมีคนรู้และไม่รู้ ซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสมันยังต้องเป็นอย่างนี้ ต่อไปจนกว่าโลกสลายหรือเปล่าครับ
มันเป็นอย่างเงี้ย ผมก็รู้ว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ผมพูดถึงหลักการกว้างๆว่า พระพุทธเจ้าคำว่าปุถุชนปิดนรกไม่ได้รู้ไหม ผมรู้ตรงเนี้ยทำไมถึงปิดนรกไม่ได้เพราะเขายังมีดีมีชั่วผสมผสานว่าดีมากกว่าหรือชั่วมากกว่าชั่วน้อยกว่าเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดามากแต่หลักการเนี่ยถ้าเราเอาดูพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยขัดแย้งกับลัทธิอื่นเลยท่านเคยเห็นพระพุทธเจ้าไปว่าลัทธิอื่นไหมไม่มีนะ นอกจากไปดีเบตกันเรียกว่าเวทละสมัยพุทธกาลเขาเรียกเวทละคือถามตอบนี่แหละ แต่ว่าในหลักการในศาสนาเราจริงๆเนี่ยหลวงตาไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าไปนั่งฟังถ้าเขาไม่ถามท่านก็ไม่ว่าดูศาสนาอื่นเนี่ยหลวงตาก็ไม่เคยเห็นก็เถียงกันนะ เอาเห็นไหมแต่ว่าก็เป็นความงดงามนะว่าไหมเบียร์เพราะว่ามันจะเกิดปัญญาไงขัดแย้งกันเนี่ยผมไม่ได้ว่าไม่ดีนะ
ในครั้ง จริงว่าไปปรับ ครับ
แต่ว่าที่ผมว่าเนี่ยการโต้เถียงกันมันให้เกิดปัญญาไม่ใช่ทำลายกันนี่คือหลักการ ไม่ใช่มาบ้า นั้นมันโหด ใจมันอำมหิต
คือเราจะเห็นเถียงกันจนกระทั่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยยอมจำนนปัญหาว่าคนมันแยกแยะถูกผิดดีชั่วไม่ได้เนี่ยครับหลวงตา
อ๋อหลวงตาว่ามันก็มีส่วนท่านแต่พูดถึง อย่างน้อยเราขัดแย้งกันเนี่ยเราคุยกันอย่างเงี้ยจริงไหมเราไม่ใช่เพื่อทำลายกัน เพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อให้เกิดความรู้แก่ คนแก่พุทธบริษัทมันถึงจะถูกต้องผมว่าอย่างนี้ผมไม่ได้ว่าไม่ให้ขัดแย้งนะไม่ให้เถียงกันนะไม่ใช่